ช่วงแบบฝึกหัด
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือปาล์มนั่นเองแหละครับ คงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าพี่ๆพวกนี้เขาเป็นใครและเขากำลังทำอะไรกันอยู่ อดใจรออีกนิดเดียวก็ได้รู้แล้วล่ะครับ
ทางฟาร์มที่
อยู่ที่สวนปาล์มจังหวัดชุมพร
ก็ไม่กลับ
วันนี้มาครั้งแรกหรือเปล่า
มาครั้งแรก
เป็นไงบ้างคะจากที่เห็น
ไกลดี
แล้วแบบเป็นสภาพเป็นไงบ้าง
ป่าเยอะดี แล้วก็ปาล์มสวยดี ร้อนดี ฝนตกด้วย
เอาละ
ใช้แรงผลักไป
ต้องแรงมากครับเหนียวมาก
ไม่มีแรง โอ้ยพี่หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้นะ
เป็นวันนะคะกว่ามันจะร่วง
ไม่เคยกันเงี้ย
ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้องดูอย่างเงี้ยเราต้องเอียงเสียบหน่อยอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ดูว่าหัวลายมันจะอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีหัวลายอยู่ตรงเนี้ย
พี่จูนเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
มันหนักมาก
ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ คือกำลังแรงเราไม่มีแรงกระทุ้งอ่ะ นี่อันนี้จะตัดปาก ไม่ได้
คือในการทำอะไรใดก็แล้วแต่นะครับมันต้องศึกษาเรื่องนั้นให้เห็นให้รู้ซะก่อนแล้วถึงค่อยทำ นะครับ มันอย่าง อาชีพเกษตรกรที่ผมบอกเมื่อกี้บอกว่าเขาเขียนไว้ในทะเบียนบ้านใช่ไหม ทีนี้เวลาเรามาทำจริงๆเราต้องเป็นเกษตรกรอาชีพ เกษตรกรกับเกษตรกรอาชีพไม่เหมือนกันนะ
เป็นยังไงคะแตกต่างกันไงคะ
คือการที่เราทำเป็นอาชีพมาถึงเราต้องเรียนรู้สิ่งที่เราต้องทำให้ตรงแท้ก่อนแล้วถึงค่อยทำถ้าเราไม่มีความรู้ตรงแท้ไปทำก็ บางครั้งก็ขาดทุนนะครับขาดทุนมันไม่ได้ผลนะครับ ฉะนั้นต้องทำให้เป็นอาชีพให้ได้ มันถึงอยู่ได้ต้นทุนมันอย่างปาล์มเนี่ยถ้าเรา เป็นอาชีพทำสวนปาล์มกับทำสวนปาล์มเป็นอาชีพ นะครับถ้าเราทำเป็นอาชีพปุ๊บเราต้องเรียนรู้เรื่องปาล์มทั้งหมด แต่ทำให้ผลผลิตมันมากขึ้นต้นทุนก็ลดลงซึ่งทำไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ฉะนั้นต้องยึดหลักของ ปรัชญากิจพอเพียงนะครับตามเงื่อนไขสองข้อนะครับ ถ้าเอาสองข้อนั้นมาใช้ได้ประโยชน์นะครับ
ก็คือถ้าน้องๆทางบ้านที่สนใจอยากจะเป็นนักเกษตรกรอย่างเช่นท่านผอ.อย่างเงี้ยก็คือจะต้องมีอะไรบ้างคะปัจจัยสำคัญเลยที่น้องๆต้องมีค่ะ
น้องๆต้องมีอ่ะตอนนี้ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้มีความรู้เรื่องที่สิ่งที่เราต้องทำแล้วหรือยัง
ค่ะ
เราต้องมีความรู้เรื่องนั้นด้วยก่อน นะครับทีนี้มันอย่างการเรียนรู้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับไปเรียนรู้กับคนที่เขาทำแล้วสำเร็จนะครับแล้วก็สอนวิธีปฏิบัติมันจะง่ายแต่หลังจากนั้นเราก็พัฒนาตัวเองไปถ้าเรามีที่ดินนะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากถ้าทำเรื่องมันเพลินมันไปเรื่อย นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของสวนปาล์มเดี๋ยวตอนนี้พี่จูนเขาจะไปดูในขั้นตอนต่อไปครับว่าปาล์มที่เก็บมานั้นจะไปทำอะไรและทำยังไงกันต่อไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะจุนก็อยู่ที่สหกรณ์นิคมหลังสวนนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะจุนกำลังอยู่กับวิทยากรนะคะที่จะพาเรานะคะไปชมการสกัดน้ำมันปาล์มกันนะคะนั่นก็คือคุณพี่เบิ้มนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเราก็จะไปเยี่ยมชมกระบวนการในการสกัดน้ำมันปาล์มกันใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของกระบวนการผลิตนะฮะ สกัดน้ำมันปาล์ม
ค่ะ
นะฮะ
แล้วตอนนี้เรากำลังยืนอยู่กันที่ตรงไหนคะทำไมมีเครื่องชั่งด้วยอะคะตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
ก็ ส่วนตรงนี้ก็คือบริเวณ โรงชั่งปาล์มนะฮะก็คือบริเวณที่
อ๋อ
รับปาล์มเข้าสู่โรงงานนะฮะ
ค่ะ ก็คือจะมีรถวิ่งเข้ามาชั่งอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะคะ
ครับก็คือใช่ฮะก็คือส่วนที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือโรงชั่งปาล์ม
แล้วก็จะขึ้นที่ตรงนี้เป็น
นะฮะ แล้วก็นี่เป็นตัวเลขน้ำหนักนะฮะ
ค่ะ
น้ำหนักปาล์มที่เข้ามา
แล้วอย่างนี้ไปหักล้างกันยังไงคะมีวิธีการคิดยังไงอะคะ
ก็คือเราจะใช้ตัวโปรแกรมนะฮะโปรแกรมตาชั่งนะฮะก็คือว่า
ค่ะ
เมื่อสมาชิกเอาปาล์มมาขายนะครับก็ จะเข้ามาชั่งนะฮะแล้วก็จะเข้าไปสู่ลานเทด้านในเอาปาล์มออกนะฮะหลังจากนั้นก็จะ
ค่ะ
กลับมาชั่งอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยจะหักล้างเอง
อ๋อโดยปกตินี่คือจะมาคันรถหนึ่งเนี่ยประมาณกี่กิโลอะคะพี่เบิ้ม
ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะมาเป็นรถกระบะนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณสัก ตัน 5จนถึงประมาณ2 ตัน
ถ้าตัน 5หรือ2ตันเนี่ย คนที่เอาปลามาส่งเนี่ยจะได้เงินประมาณเท่าไหร่อะคะพี่เบิ้มบอกได้ไหมคะ
ก็โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 พัน
2-3 พันต่อ1คันรถโดยประมาณใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้นี่พี่เบิ้มพร้อมหรือยังคะที่จะพาจูนไปสู่กระบวนการสกัดน้ำมันปาล์ม
พร้อมนะครับผม
พร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อการสกัดน้ำมันปาล์มนั่นเองเลยครับผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าต้องใช้โรงงานใหญ่ขนาดนี้ว่าแล้วเราก็ไปดูกันต่อกันเลยดีกว่าครับ
ที่เห็นอยู่นี่นะฮะก็คือ รางเทนะฮะซึ่ง
ค่ะ
จะรวบรวมผลปาล์มนะฮะที่ผ่านตาชั่งเมื่อกี้
อ๋อก็คือ
นะฮะผ่านตาชั่งเมื่อกี้
จะมาเทตรงนี้
ใช่ก็คือจะมารวบรวมไว้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ในส่วนนี้ที่เห็นนี่ก็คือเป็นลานเทของโรงงาน นะฮะ
อืม
ทีนี้ ในการรับซื้อผลปาล์มเนี่ยของสหกรณ์นิคมหลังสวนเองเนี่ยมันจะมีเล่ม นะฮะเป็นเล่มของตัวเองก็คือเล่มของ
แหลม ค่ะ
สหกรณ์นิคมหลังสวนนะฮะก็จะ มารวบรวมที่นี่นะฮะอยู่ประมาณ 2-3 เล่ม
อื
นะฮะ
ม
จะมารวมอยู่ที่หมดนะฮะก็ ทีนี้ นะครับ ก็คือผลปาล์มที่เข้ามานะฮะนี่คือ ปาล์มนะฮะที่เรา รับซื้อมาจากสมาชิกนะฮะ
สมาชิกนี่คือเขามาสมัครเองใช่ไหมคะพี่เบิ้มหรือว่าเกิดจากการที่
ก็คือรวมเข้ามา
รวมตัวเข้ามา อ๋อก็จะมาขึ้นอยู่กับที่แห่งนี้ที่สหกรณ์ของเราตรงนี้
ครับผม
ค่ะพี่เบิ้มคะแล้วอันนี้คือเป็นทลายปาล์มที่ถูกตัดมาจากสวนใช่ไหมคะพี่เบิ้ม
ใช่ฮะ
ทำไมมันมีสีดำสีส้ม มันไม่เหมือนกันนะคะพี่เบิ้มมันยังไง
ทีนี้ปาล์มเนี่ย ก็คือว่าโดยปกตินะฮะ
ค่ะ
โดยปกติ ถ้าเหมือนว่าลักษณะแบบว่าปาล์มที่แบบว่าสุกนะฮะ
ค่ะ
เต็มที่นะฮะ
ฮะ
เหมือนว่าพร้อมที่จะ เก็บเกี่ยวได้แล้วเนี่ยผลมันจะลักษณะจะเป็นสีส้ม นะฮะสีส้มนะฮะ
อืม แต่ลูกดำๆนี่คือยังไม่สุกใช่ไหมคะ
ยังเปอร์เซ็นต์นะฮะเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณสัก80หรือ 75%
อันนี้ก็คือถ้าเราทิ้งไว้ที่ลานเนี่ยก็คือรอให้มันสุกเองตามธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่เบิ้ม
ไม่ครับก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ปาล์มที่ทำการเก็บเกี่ยวมาจากสมาชิกเนี่ยจะต้องเป็นปาล์มที่สุก95
อ๋อ
90 ถึง 100%
ค่ะ
นะฮะ หรือสังเกตได้ง่ายก็คือว่าในหนึ่งทลายเนี่ย จะมี ผลปาล์มเนี่ยที่มันหลุดออกจากขั้วของมันเองเนี่ยประมาณสัก 2-3 ลูกก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว
อื
แต่ถ้าว่า
ม
ปาล์ม 80% เนี่ยจะออกลักษณะเหมือนว่ามันจะไม่ร่วงนะฮะมันจะมีเขียวๆ อย่างนี้ถือยังถือว่า เปอร์เซ็นต์สุกยังน้อยอยู่นะฮะ
ค่ะ
จะได้เปอร์เซ็นต์น้ำมันน้อย
อ๋อก็คือถ้าเกิดเป็นแบบทลายสีส้มๆนี่แสดงว่าให้อย่างนี้ให้เยอะใช่ไหมคะน้ำมัน
นะฮะ อย่างนี้ใช้ได้ฮะอย่างนี้ใช้ได้
แต่ถ้าทลายนี้นี่ก็ยังไม่เยอะตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือวิธีการดูน้ำมันจากปาล์มอ๋อ
ใช่ ครับโดยสายตา
พออบแล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆพวกกลิ่นกาแฟคล้ายๆ
มัน
เหมือนแบบหอม
เอาหอมเหมือนกับ กลิ่นน้ำมันอ่ะ
ๆใช่ใช่ใช่ค่ะ
น้ำมันหอมระเหยอย่างเงี้ย โอเคนะฮะ ทีนี้เนี่ย นี่คือปาล์มสดนะพอผ่านกระบวนการอบแล้วเนี่ยลักษณะของปาล์มจะ
ยังอุ่นอยู่เลย
นะจะสุก ทีนี้พอเรา มันจะสุกแล้วมันจะนิ่มนะ แล้วมันจะยุ่ย นะจะยุ่ย นะนี่คือสภาพของ
หอม
ปาล์มที่สุกแล้ว
ค่ะ
นะครับ
พอปาล์มสุกเสร็จแล้วปุ๊บไปไหนต่อคะพี่เบิ้ม
ก็ หลังจากนั้นเนี่ย นะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อปาล์มสุกแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่กระบวนการ แยกนะ
แยกปาล์มสุกแยกปาล์ม
แยกระหว่างทลายเปล่า
อ๋อค่ะ
กับผลปาล์ม นะฮะออก จากกัน นะครับ
วันนี้แหละครับเราจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าขั้นตอนการสกัดน้ำมันปาล์มเนี่ยเขาต้องทำยังไงกันบ้างและมีอะไรบ้างไปชมกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้เป็นเครื่องอะไรคะพี่เบิ้ม
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือว่า หลังจากกระบะบรรจุปาล์มนะครับที
อ๋อที่เห็นมาเมื่อกี้
่ เรา ใช่ที่เราดึงออกมาจากตู้อบแล้วเนี่ยที่ผ่านการอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
นะก็จะ มาทำการเท นะฮะเทเข้าสู่ เครื่องนะฮะเพื่อลำเลียงไปเข้าสู่กระบวนการ ตีทลาย
ตีทลาย
เพื่อทำการแยกทลายเปล่ากับ
ค่ะ
ผลปาล์มสุก
อันนี้คือตีก่อน
คือตัวนี้จะทำลำเลียงขึ้นไปสู่
อ๋อเป็นเครื่องลำเลียงเฉยๆอ๋อ
ใช่ฮะ
ค่ะพอลำเลียงเสร็จปุ๊บไปตรงไหนคะเครื่องตีทลาย
ก็ หลังจากเทผลปาล์มเรียบร้อยเนี่ยก็จะถูกลำเลียงโดยเจ้าเครื่อง
ลำเลียง
รางลำเลียง
ค่ะ
นะฮะ ก็จะขึ้นไปสู่ เครื่องตีทลาย นะฮะก็ตีทลายเบอร์หนึ่งนะฮะก็จะถูกลำเลียงเข้าไป ในส่วนนี้ นะครับ ก็คือเราเทปาล์มนะฮะจากกระบะแล้วก็จะถูกลำเลียงโดย conveyor นะฮะเพื่อป้อนเข้าสู่เครื่องตีทลาย
ค่ะ
นะฮะก็อย่างที่ลำเลียงไว้เบื้องต้นก็คือว่า เราจะตีเอาเราจะแยกทลายกับผลปาล์มสุกออกจากกันนะโดย
ทลายออกจาก ค่ะ อ่า
เข้าเจ้าเครื่องตัวนี้ที่เราอยู่นั่นตรงนี้
ค่ะ
นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ย นะครับผลปาล์ม สุกนะครับที่ได้แยกออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะถูกป้อนเข้าสู่หม้อกวนนะฮะ
อ๋อ
หม้อกวนปาล์ม
หม้อกวนปาล์ม
ครับหม้อกวนปาล์ม
แล้วพอเข้าไปที่หม้อกวนปาล์มนี่เพื่ออะไรคะพี่เบิ้ม
โดยหลักการของเจ้าหม้อกวนปาล์มนะฮะก็คือว่าจะทำหน้าที่ ยุ่ยนะฮะก็คือที่เราเห็นเมื่อกี้
อ๋ออยู่ที่เป็นซังๆล้อมกะลาอยู่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ก็คือ ทำหน้าที่ในการที่ให้ผลปาล์มเนี่ยเอาเนื้อผลปาล์มเนี่ยออกจากเมล็ดในทั้งกะลา
ที่เห็นเป็นซังๆนั่นคือเนื้อ
ใช่ครับเนื้
อ๋อ
อผลปาล์ม
ค่ะพอได้เขาเรียกอะไรนะเนื้อออกมาแล้วไปไหนต่อคะพี่เบิ้ม
ก็เจ้าหม้อกวนเนี่ยพอทำการกวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะแยกระหว่างเนื้อปาล์มกับเมล็ดใน นะ
ค่ะ
ออกจากกันนะพอออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะถูกป้อนเข้าสู่เครื่องบีบ
เครื่องบีบ
เครื่องบีบน้ำมันปาล์ม
ไหนคะอยู่ตรงไหนคะพาจูนไปดูหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะ
โอเคค่ะพี่เบิ้มนำไปเลยค่ะ
ก็ทีเนี้ยในส่วนของที่เป็นไฟเบอร์กับเมล็ดในนะฮะนี่คือ
ค่ะ
หน้าตาของไฟเบอร์นะครับนี่คือเมล็ดในปาล์มนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ทีเนี้ยณตอนนี้นะครับที่ออกจากหัวบีบเนี่ย มันยัง ผสมกันอยู่
อ๋อมันผสมกันอยู่
ยังผสมกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกระบวนการ แยกเส้นใยนะครับกับเมล็ดในออก นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการตรงนี้กัน
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับ ทีนี้มาสู่กระบวนการแยกเส้นใยนะครับ
ค่ะ
แยกเมล็ดในออกจากเส้นใยนะครับ ตรงหน้าเรานะครับก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นรางสกรู นะครับมีใยนะครับเพื่อลดความชื้น
ค่ะ
นะแล้วก็จะลำเลียงเข้าสู่กล่องดูดใย นะกล่องดูดใยเนี่ยเจ้ากล่องดูดใยเนี่ยจะทำหน้าที่ดูดเส้นใยขึ้นโดยใช้แรงดูดของลม
เพราะว่ามันเบา
ใช่นะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นเมล็ดในเนี่ย
ค่ะ
ก็จะลงด้านล่างนะฮะแล้วก็จะผ่านเครื่องขัดเมล็ด
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเม็ดที่ผ่านจากเครื่องขัดเมล็ดแล้ว
ค่ะ
นะฮะ นี่คือ
อ๋อนี่ก็คือล้วนๆเป็นเม็ดล้วนๆนะคะ
ครับ หน้าตาของเมล็ดในปาล์มนะฮะที่ผ่านการแยกใยแล้วก็ผ่านการ ขัดเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้
ค่ะ
กระบวนการต่อไปเนี่ยเราจะนำเจ้า เมล็ดในปาล์มเนี่ยซึ่งมันมียังเป็นเมล็ดในทั้งกะลาอยู่
ค่ะ
นะฮะเข้าสู่กระบวนการกระเทาะแยก
อ๋อที่เป็นข้างในขาว
นะฮะ ใช่ครับก็คือเดี๋ยวเราจะกระเทาะแล้วก็แยกออกนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการแยกกะลาและเมล็ดใน
ๆค่ะ
นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการกระเทาะแยกก่อนนะ
ค่ะ
นะเมื่อเราทำการกระเทาะเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะ มันจะมีพวก จะเห็นชัดเจนก็คือเนื้อเมล็ดในนะฮะ
อ๋อกับกะลา
ใช่ฮะคือจะแยกออกจากกัน นะฮะ กะลาแล้วก็เมล็ดในนี้จะแยกออกจากกัน นะฮะแต่มันยังรวมกันอยู่ นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูกระบวนการ อีกกระบวนหนึ่งนะฮะเป็นกระบวนการแยก เมล็ดในกับกะลาออกด้วยกัน ตัวนี้นะเดี๋ยวพอเราได้เป็นเมล็ดเนี่ยเราต้องเข้าสู่กระบวนการอบ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อลดความชื้น
ค่ะ
นะฮะ ก่อนที่จะจำหน่ายนะครับเข้าสู่โรงงานบีบเมล็ดในปาล์ม เดี๋ยวเรามาดู เมล็ดในที่ได้ทำการแยกเรียบร้อยแล้วนะ
โอเคค่ะ
นี่คือเมล็ดในนะครับ ที่ทำการแยกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อจากเมื่อกี้อันนี้ไม่มีกะลาอยู่แล้ว
ไม่มีกะลาแล้วนะ
อ๋อมันก็จะมาแล้วทีนี้ก็คือมันก็ยังเปียกอยู่ก็ต้องเอาไป
ก็มันยังมีความชื้นอยู่
เอาความชื้นออก
นะ ทีนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปก็คือกระบวนการอบ นะ
ค่ะ
อบเพื่อลดความชื้นให้ได้ตามสเปค นะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะฮะก็คือว่าทลายเปล่านะฮะที่ผ่าน
ลักษณะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ที่ผ่านกระบวนการ ตีทลายตีแยกผลปาล์มสุกฮะออกจากทลายที่เราได้กล่าวกันขั้นต้นแล้ว นะฮะ
คือจำหน้าตาไม่ได้เลยว่ามันเคยเป็นทลายของลูกปลามาก่อน
อ๋อครับ ก็คือนี่
เหมือนพวกนึกว่าพวกขนสัตว์อะไร
ครับนี่คือทลายเปล่านะฮะที่ปลาย
ค่ะ
product อีกตัวหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างไหมคะพี่เบิ้ม
ก็คือ ทางสหกรณ์เองนะฮะก็จะขายให้กับสมาชิก นะฮะชาวสวนนะครับเพื่อไปใช้เป็น
ค่ะ
คลุม รอบโคนปาล์มนะฮะเพื่อรักษาความชื้นให้กับต้นปาล์ม
อ๋อคือเอาผลผลิตของปาล์มกลับมาคืนให้กับต้นปาล์มอีก
นะฮะ ใช่ครับผม
คือหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ทีนี้พอมันยุ่ยปุ๊บมันจะกลายเป็นปุ๋ยนะครับให้กับต้นปาล์มนะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกส่วนบางส่วนเนี่ยก็จะชาวบ้านจะรับซื้อไปเพื่อจะเอาไปเป็น ทำเพาะเห็ดครับ
อ๋อไปเพาะเห็ดได้อีกด้วย
ใช่ครับเพาะเห็ดได้นะครับ
ค่ะ
กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ตอนนี้ต้องขอตัวไปพักกันสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกันนะครับ
ช่วงแบบฝึกหัด
ปาล์มทลายนะฮะหนึ่งทลายเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นกันก็คือว่าทลายเปล่าเนี่ย มันก็สามารถจะกลับเข้าสู่สวนปาล์มได้ เป็นปุ๋ยนะฮะรักษาความชื้นนะฮะทีนี้ในส่วนของ เส้นใยเนี่ย ก็จะย้อนกลับไปได้เหมือนกันนะฮะก็ใช้เป็นปุ๋ยให้กับสวนปาล์มนะฮะแล้วก็บางส่วนก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก
อ
ชีวภาพื
ม
นะฮะแล้วก็บางส่วนอาจจะ มีสมาชิกบางท่านเขา มาขอซื้อเพื่อไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ย ที่ประดับ ที่ใส่พวกไม้ประดับนะฮะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ตรงหน้าเรานะครับที่เห็นอยู่นะครับก็คือเส้นใยนะครับที่ได้จาก
มันเยอะมากเลยนะคะพี่เบิ้ม
ครับที่ได้จาก
เป็นภูเขาเลยทีเดียว
by-product ของปาล์มนะฮะ
อืม
ที่เราทำการแยกใยออกจากเมล็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมา
ค่ะ
พักไว้ที่นี่ก่อน
อันนี้ก็คือสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยเป็นที่เพาะเห็ดอะไรได้แล้วใช่ไหมคะพี่เบิ้ม
ใช่ครับผมไอ้นี่
อืม
โดยปกติเขาไม่นิยมจะเอาไปเพาะเห็ดกัน ส่วนใหญ่จะทำเป็นปุ๋ย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีบริษัท ผลิตไบโอแมสนะครับเอาไปป้อน boiler นะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของ กะลานะครับที่อยู่ตรงหน้าเรานี่คือกะลานะฮะ
อ๋อนี่กะลาเหรอคะ
เป็นกะลาปาล์มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ
นี่คือลักษณะของกะลานะฮะที่ทำการแยก เมล็ดออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อันนี้ไปทำอะไรอะคะพี่เบิ้ม
ก็คือ ตัวนี้นะฮะเราจะ ส่งขายนะครับให้บริษัท ผลิตกระแสไฟฟ้า
อ๋อเหรอคะ
นะฮะไบโอแมสอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็บางส่วนก็จะเอาไปป้อนให้กับ boiler ในโรงงานยกตัวอย่างเช่นบริษัท ซีฟู้ดนะฮะหรือบริษัทอาหารกระป๋องเนี่ยที่เขามี
อืม
boiler นะฮะที่ใช้เจ้าตัวกะลาเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เราก็จะส่งขายให้เขา นะครับ
ก็คือใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะคะ
ก็คือ ปาล์มหนึ่งทลายสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน นะฮะมันจะกลับย้อนได้หมดเลย นะครับ
ก็คือจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนมากมายแต่จริงๆแล้วมันก็ใช้เวลากว่าจะได้สกัดมามันก็ไม่นานเท่าไหร่
ใช่ครับผม
แต่ว่ากว่าจะผ่านมาเป็นน้ำมันที่เราเห็นได้นี่ผ่านตั้งหลายเครื่องนะคะพี่เบิ้ม
หลายขั้นตอนครับ
ตอนนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการของการสกัดน้ำมันปาล์ม
ครับ
โอเคค่ะในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบิ้มมากเลยนะคะที่แบบให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในการสกัดน้ำมันปาล์มในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม ครับ
ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับกับการสกัดน้ำมันปาล์มคราวนี้แหละครับเราจะได้มาดูการแปรรูปจากน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ให้มาเป็นครีมเนื้อขาวๆนวลๆน่าใช้กันแล้วนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ที่ห้องบีบสกัดน้ำมันปาล์มค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะมีอาจารย์ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการบีบสกัดน้ำมันปาล์มนะคะนั่นก็คืออาจารย์ณัฐวัฒน์และอาจารย์ทศธรนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะอาจารย์คะ
วันนี้เราจะมาสาธิตการบีบสกัดน้ำมันปาล์มนะครับ เราจะเอาผลปาล์มนะครับ ที่อบให้แห้งแล้วมาบีบสกัดด้วยเครื่องบีบสกัดเย็นนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะได้น้ำมันปาล์มที่มีคุณภาพนะครับ ไม่มีสิ่งสารพิษเจือปนนะครับ ไม่มีสารเคมี แล้วก็ได้คุณประโยชน์ที่เต็มที่ของน้ำมันจากปาล์มด้วยครับ
อืมค่ะ อันนี้เรียกว่าเครื่องอะไรคะอาจารย์คะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องบีบสกัดเย็นนะครับผม โดยหลักการทำงานของเครื่องเลยก็คือเครื่องนี้จะทำการบดตัวเนื้อของปาล์มให้ จากนั้นก็จะทำการอัดเอาเฉพาะตัวน้ำมันนะครับ ออกมาจากด้านหน้านะครับ ส่วนกากที่ไม่มีน้ำมันก็จะไหลไปทางด้านหลังของเครื่องครับผม
ไม่ต้องสงสัยกันนะครับว่าทำไมสกัดที่โรงงานไปแล้วยังมาสกัดที่นี่ต่อ นี่ก็เป็นการสาธิตให้ดูนะครับว่าการสกัดเย็นเป็นยังไง ซึ่งการสกัดแบบนี้จะแตกต่างกับที่โรงงานนั่นเองแหละครับ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ผมได้ยินมาแว่วๆว่าจะเป็นการตรวจสอบคุณภาพอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราตามพี่จูนไปดูกันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการเคมีวิเคราะห์แห่งคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ และตอนนี้นะคะเราจะมาดูซิว่าขั้นตอนการต่อไปกว่าที่จะมาเป็นครีมโลชั่นบำรุงผิวนั้น ได้ผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง แล้วนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับท่านอาจารย์ประถมนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปกติแล้วเวลาทำครีมนะครับ ทุกๆคนก็จะคิดว่ามีครีม 1 หลอด 1 กระปุก แต่ว่าในส่วนสำคัญของขั้นตอนการผลิตแล้วเนี่ยจะมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่เรียกว่าการควบคุมคุณภาพหรือว่า quality control
ก็คือ QC ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เราจะเรียกย่อๆว่า QC นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย QC จะมีขั้นตอนยังไงบ้าง ในการขั้นตอนไม่ว่าจะการผลิตยาหรือผลิตเครื่องสำอางนะครับ QC กับภาคของการผลิตเนี่ยจะไปคู่กันเสมอ
ค่ะ
ไม่ว่าจะมีวัตถุดิบเข้ามาในส่วนของการผลิตนะครับ วัตถุดิบกว่าที่จะเป็นครีมเนี่ยมันจะมีสารเคมีต่างๆนะครับ ตัวเบสของครีม
ค่ะ
หรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า ingredients ต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นตัวยานะครับ จะต้องถูกนำมาวิเคราะห์ก่อน การนำมาวิเคราะห์เนี่ยจะใช้หลักการหรือปฏิกิริยาทางเคมี ในห้องแลบนี้เราก็เลยเรียกชื่อห้องแลบว่าห้องปฏิบัติการเภสัชเคมีวิเคราะห์ เพราะว่าจะต้องวิเคราะห์หา องค์ประกอบนะครับวิเคราะห์หาคุณภาพความบริสุทธิ์ของวัตถุดิบนะครับหนึ่งคือก่อนที่จะมาตั้งตำรับเป็นตัวครีมหรือเป็น ตัวครีมเป็นหลอดเป็นขวดเป็นกระปุกเนี่ยนะครับส่วนประกอบต่างๆทุกชิ้นจะต้อง QC คือจะต้องถูกควบคุมคุณภาพมาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมา
ค่ะ
ผสมรวมกันเป็นครีมเป็นเนื้อครีมแล้ววัตถุดิบที่ได้นะครับยังคงอยู่ในตัวครีมไหมนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือจะเอาตัว Product นะครับที่กำลังผลิตอยู่นั้นเนี่ยมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าตัวยาหรือตัวสารสำคัญต่างๆยังคงอยู่ในครีมอยู่หรือเปล่าเขาจะเรียกว่าขั้นตอนของการควบคุมคุณภาพระหว่างการผลิตนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเมื่อออกมาเป็นครีม1หลอดหรือ1กระปุกนะครับก่อนที่จะออกสู่ท้องตลาดในการขายก็จะถูกนำมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเขาจะเรียกว่าการควบคุมคุณภาพหลังการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆจะมีอยู่3ส่วนนั่นก็คือวัตถุดิบก่อนการผลิต
อืม ค่ะ
ระหว่างการผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก่อนออกสู่ท้องตลาดนะครับนี่คือหลักๆของงาน QC ซึ่งจะต้องไปควบคู่กันกับการผลิตครีมนะครับ
โอ้โห ไม่นึกเลยนะครับเนี่ยว่าการผลิตครีมทีหนึ่งเนี่ยจะต้องมานั่งวิเคราะห์คุณภาพของครีมอยู่ตลอด สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
ค่ะแล้วก่อนที่เราจะต้องทำการทดลองนะคะเราก็จะต้องสะอาดแล้วก็จะต้องใส่เสื้อกาวด้วยนะคะเพื่อความสมบูรณ์
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยถูกต้องแล้วก็ผลการทดลองที่เชื่อถือได้ ตัวเราจะต้องสะอาดแล้วก็ใส่เสื้อคลุมป้องกันสิ่งสกปรกที่จะลงไปปนเปื้อนสารเคมีหรือปนเปื้อนสิ่งที่เราต้องการวิเคราะห์เพราะว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์คือความบริสุทธิ์ของตัวยาหรือตัวสารนะครับถ้าเกิดว่ามีสิ่งปนเปื้อนลงไปก็ทำให้ผลการทดลองผิดพลาดเพราะฉะนั้นเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากเราก่อน
สะอาดค่ะ ค่ะ
ก็ใส่เสื้อกาวให้เรียบร้อยนะครับ
อาบน้ำตอนเช้าแล้วแล้วก็ใส่เสื้อกาวแล้วค่ะ
ใส่เสื้อกาวครับหลังจากนั้นก็เวลาทำก็ต้องนั่งให้เรียบร้อยด้วย
เป็นนักวิจัยนี่ต้องมีระเบียบและรัดกุมมากเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม พอได้ชมการผลิตครีมทาผิวกันไปแล้ว ผมรู้เลยนะครับว่าเขาใส่ใจในทุกขั้นตอนจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสะอาดและประโยชน์ของครีม มันทำให้ผมเนี่ยมั่นใจในคุณภาพและอยากใช้เลยแหละครับ ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ